คาบแห่งแสง เข้าไปพร้อมกัน ล้อมมันไว้ เข้าใจแล้ว พวกเราแยกกัน การเผาไหม้นรก เอ๋ ระวังค่ะ ยัยโง่ หนีไปได้อีกแล้ว น่าเสียดายพลังที่แก้วโลหิตก๊อปปี้มา มันอยู่ได้ไม่นาน ดูเหมือนว่าพวกเราจะตามพวกมันไปไม่ได้แล้ว ช่างเถอะ ถึงแม้จะตามเจอ ก็ยากที่จะจัดการ ไม่รู้ว่าทำไม ครึ่งชั่วโมงก่อนที่พวกเรายังไม่ทันมาถึง พลังของเขาถูกปลดผนึกงั้นเหรอ หรือว่ามันจะดื่มเลือดของผู้หญิงคนนั้น ว้า เธอเป็นมนุษย์ผู้หญิงที่พี่เกยเฉินพากลับมาด้วยงั้นเหรอ ก็งั้นงั้นน่ะ บอกมานะ พี่เกยเฉินดูดเลือดเธอแล้วใช่ไหม ปล่อยเธอ เอ๊ะ พี่เกยเฉิน เธอมาที่นี่ทำไม ก็ฉันได้ยินมาว่าพี่กลับมาแล้ว ก็เลยรีบมาหา หรือว่าวิวิลล่าไม่ใช่เพื่อนสนิทของพี่แล้วเหรอ เร็วจริงๆ เธอมาเร็วกว่าฉันอีกเนี่ย นี่เธอมารบกวนท่านเกอร์ซือทาราเรสตัสอีกแล้วเหรอ ฮะ เฟรเซอร์ ให้เธอได้ลิ้มลองสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลลีแมสบ้าง คทากายสิทธิ์ ฉันจะเป็นเพื่อนเล่นให้ก็แล้วกัน ฉันก็อยากให้นายได้ชมสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลแกรนเจอร์บ้าง ขวดยาพิษ พวกเขาเป็นเพื่อนสมัยเด็กของฉันน่ะ พวกเขามาจากหนึ่งในเจ็ดตระกูลของเผ่าพันธุ์โลหิต พวกเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ ถ้างั้นเกอร์ซือราเทเลตัสนี่เป็นใครเหรอ เป็นชื่อเต็มของฉันเอง ส่วนเกอร์เฉินเป็นชื่อเล่นของฉันแล้วก็เป็นนามแฝงด้วย ยาวจัง เออใช่ที่นี่ที่ไหนเหรอ ที่นี่คือปราสาทซึ่งเป็นของครอบครัวฉัน และอาณาเขตของผู้นำเผ่าโลหิต ถึงว่าทำไมดูหรูหราจัง แถมยังน่ากลัวเล็กน้อย แผลเธอดีขึ้นหรือยัง ยังเจ็บนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฉันสามารถขยับได้แล้ว อย่าฝืนไปเลยนะ แผลของเธอไม่ใช่น้อยเลย ไม่งั้นคงสลบไปไม่นานขนาดนั้นหรอก ถึงแม้ว่าฉันจะใช้พลังเพื่อรักษาเธอแล้วก็ตาม แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัว หรือว่าเขาพันแผลให้เรา เธอหน้าแดงอะไรหรอ เปล่าค่ะ คงจะไม่ได้คิดเรื่องตอนที่อยู่ในถ้ำหรอกใช่ไหม วางใจเถอะ เธอไม่มีทางเปลี่ยนเป็นแวมไพร์หรอก เพราะว่าในร่างกายเธอมีมนต์จันทราอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะดึงดูดพวกแวมไพร์ แต่มันก็ช่วยไม่ให้เธอกลายเป็นแวมไพร์ในเวลาเดียวกัน ทำไมคุณรู้เยอะจัง เพราะว่าสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเวนทูของเรา ก็คือมือแห่งความตาย มันเป็นมือซ้ายของเผ่าโลหิตหรือก็คือแวมไพร์รุ่นแรก มันสะสมความลับทุกอย่างบนโลกไว้ ไปตายซะ ไปตายซะ เธอน่ะสิไปตาย ไปตายซะ นี่เป็นกลิ่นที่ฉันสร้างขึ้นมาให้นายโดยเฉพาะเลย กลิ่นโชยขวดยาพิษ ฮ่าฮ่าฮ่าจงเปลี่ยนไปเป็นคนโง่ที่แม้แต่นายเองก็ไม่อยากจะรู้จัก ฮ่าฮ่า ถ้างั้นก็มาดูกันว่าใครกันแน่ที่เป็นคนโง่ คำสาปของคทา เอ๊ะ กลับมาแล้วเหรอ ได้กุญแจมาหรือเปล่า ดีมาก แต่ว่าการกลับมาของสีไทย ตอนนี้มันไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อเรา สิ่งสำคัญที่สุดคือพลังของมันซึ่งถูกผนึกไว้ในแดนต้องห้าม หากแกดูดกลืนพลังของมัน แกจะได้สามารถสู้กับสีไทยที่ตื่นขึ้นมาได้ พลังของสีไทยนี่จะให้ผมหลอมรวมมันงั้นเหรอ ใช่แล้ว มันเป็นภารกิจของแก มีเพียงแค่วิธีนี้เท่านั้น แกถึงจะสู้กับเผ่าปีศาจกับเผ่าพันธมิตรปีศาจได้ ในขณะเดียวกันจะสามารถหยุดการเกิดใหม่ของซีไทและปกป้องโลกจากภัยพิบัติได้ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะเข้าสู่ดินแดนต้องห้ามยังไง โดยที่ไม่ถูกคำสาปของโอซิริสเล่นงาน ฉันได้ถามมือแห่งความตายแล้ว เขาบอกว่าวิธีที่จะขจัดคำสาปของโอซิริสนี่ถูกซ่อนไว้ในโลงศพน้ำแข็งโบราณใต้ทะเลสีดำ แต่วิธีที่จะเปิดโลงศพน้ำแข็งนั่นจำเป็นต้องใช้สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ของทั้งเจ็ดตระกูล เฟเซอร์ หัวหน้าตระกูลทีแม ลิลา น้องสาวของหัวหน้าตระกูลเกรนเจอร์ เมื่อกี้พวกเขามาหาผม สิ่งประดิษฐ์นั่นอยู่กับพวกเขา โอเค ถ้างั้นอีกห้าชิ้นที่เหลือ แกจะต้องรวบรวมหัวหน้าของแต่ละตระกูลมา ช่วงนี้นานๆครั้ง ฉันจะจำศีลเป็นเวลาหลายเดือน แต่อีกหนึ่งปีถัดไปฉันจะเข้าสู่การหลับไหลชั่วนิรันดร์ ท่านพ่อ ไม่ต้องห่วงอีกหนึ่งร้อยปี ฉันก็จะตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ที่แม่ของแกเข้าสู่การหลับไหลชั่วนิรันดร์ ฉันก็ได้รู้ตัวว่าเวลามันเหลือไม่มากแล้ว ในหนึ่งปีข้างหน้า ฉันอยากจะให้แกเป็นผู้นำของทั้งเจ็ดตระกูล แล้วก็รวบรวมสิ่งประดิษฐ์ทั้งเจ็ดนำพาผู้นำของแต่ละตระกูลเข้าสู่การต่อสู้กับเผ่าปีศาจกับซีไท นี่เป็นทั้งการทดสอบของแก แล้วก็เป็นการทำให้แต่ละตระกูลยอมรับแกด้วย ผม จริงสิ บนตัวของแกมีกลิ่นแปลกๆอยู่ด้วย นี่แกคงไม่ได้พาคนนอกเข้ามาในปราสาทหรอกใช่ไหม เปล่าครับ จะพาคนนอกเข้ามาไม่ได้ โดยเฉพาะมนุษย์ที่ไว้ใจไม่ได้ นี่เป็นกฎของพวกเรา แกอย่าคิดที่จะแหกกฎเชียวล่ะ ครับ ถึงแม้ว่าการรวบรวมสิ่งประดิษฐ์ทั้งเจ็ดจะเป็นภารกิจที่ยาก แต่ว่าผมอยากจะเดินทางสัปดาห์หน้า เพราะว่าบาดแผลบนร่างกายของผมตอนนี้คงต้องใช้เวลารักษา อืม ถ้างั้นก็อีกหนึ่งสัปดาห์ถึงตอนนั้นเฟเซอร์กับลิลาคงจะไปกับแกด้วย เฟ โทษนะ ที่นี่ที่ไหนเหรอ คุณเป็นใครแล้วก็ฉันเป็นใคร นี่คือผลหลังจากการต่อสู้เสร็จของนายกับลิลางั้นเหรอ โรคจิตโรคจิตโรคจิต คราวนี้เป็นบัลเล่ต์ เอิญ <laughs> น่าสนใจจริงๆยายโง่ที่ไหนมาเต้นรำตรงนี้ไม่หยุดเลยล่ะเนี่ย ก็เพราะนายไม่ใช่หรือไง มานี่เลย เอาสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ของพวกนายออกมาซะ แล้วก็คายคาถาด้วย ฝันไปเถอะ ฉันไม่อยากให้ ฉันไม่สนใจเขาหรอก ถ้าไม่ให้เฟรเซอร์คลายคาถา เธออยากจะเต้นแบบนี้ไปจนเหนื่อยตายหรือไง พี่เกอเฉินช่วยฉันด้วย ฉันจะไม่ยุ่ง ถ้าไม่ให้ความร่วมมืองั้นก็ช่างเถอะ เอ๊ะ ก็ได้ก็ได้ เชอะ ฉันจะนับหนึ่งถึงสาม พวกเธอจะต้องใช้พลังพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม เฮ้อ ในที่สุดก็ไม่ต้องเต้นแล้ว ฉันจะฆ่าเธอ ใครกลัวกันไปตายซะ อีกหนึ่งสัปดาห์ฉันจะออกเดินทางเพื่อรวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสี่ชิ้นที่เหลือ ฮะ ถ้ายังคิดจะสู้กันอีกแล้วก็ ก็จะไม่มีใครได้ไปกับฉัน ดีจังเลย พูดแบบนี้แปลว่าจะพาพวกเราไปด้วยใช่ไหม อ๋อ ฮึ ฮิ หืม ฮิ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  บอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าอย่าขยับไปไหนมาไหน ไม่เป็นไรค่ะ ฉันทำเองได้ ฉันคิดว่าฉันดีขึ้นมากแล้ว ตอนนี้ฉันอยากจะอาบน้ำ เอ๊ะ ระวังด้วยล่ะ อย่าให้แผลโดนน้ำ ของที่เธอจำเป็นต้องใช้ ฉันวางอยู่ข้างนอกแล้ว ขอโทษนะคะที่ต้องทำให้ลำบาก เลิกคิดมากได้แล้ว ฉันแค่ไม่อยากให้พ่อมาเห็นเธอเข้า เพราะงั้นถึงได้ไม่กล้าเรียกสาวใช้มา อย่าลืม สัญญาเมื่อกี้ล่ะ จะต้องมีชีวิตรอดไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไร เราจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป เราจะต้องแข็งแกร่งขึ้น เราจะรอวันที่เราสามารถช่วยโรสออกมาได้ และแก้แค้นแทนพ่อ สามวันต่อมา ทำไมเธอถึงออกมาล่ะ ฉันไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ ก็มาเริ่มทำตามสัญญาที่เราพูดไว้กันเถอะค่ะ รีบร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ค่ะ พี่สาวฉันอยู่ในกำมือของพวกมัน เวลามีไม่มากแล้ว ก็ได้ แต่เธอก็อย่าลืมซะล่ะ สัญญาที่ให้กับฉัน เรื่องของเธอหวานมาก แล้วก็พลังเวทมนต์จันทรา มันวิเศษมากเลย วันนั้นพลังของฉันเพิ่มขึ้นมากเป็นเท่าตัว ถึงแม้ว่าในระยะเวลาสั้นๆ แต่ฉันก็สามารถต่อสู้กับพวกผู้บัญชาการสองคนของพันของพันธมิตรปีศาจได้ในชั่วขณะ เพราะงั้นฉันต้องการเลือกเธออีก เธอก็ต้องทำตามสัญญา และเป็นของหวานให้ฉันในยามที่ฉันต้องการ ฟื้นแล้วเหรอ นึกถึงเรื่องที่ผ่านมาออกหรือยัง ดูเหมือนว่าอดีตจะทำให้เธอเจ็บปวดนะ เจ็บปวดถึงขนาดอยากจะฆ่าฉันเลยเหรอ เธอฆ่าฉันไม่ได้หรอกโรสนันกง ฉันจะควบคุมเธอต่อไปในทุกๆวัน แต่ในตอนนี้เธอตื่นขึ้น ฉันจะได้เห็นภาพ ภาพที่ฉันควบคุมเธอให้ไปทำเรื่องต่างๆ จนกระทั่งเธอรับรู้ถึงความน่าน่าอาย ฉันรู้ว่าเธอมีหัวใจที่แข็งแกร่ง เพราะงั้นฉันถึงได้ชอบ และรู้สึกเสมอที่ได้เห็นหัวใจของเธอค่อยๆแหลกสลาย อ่านี่ นี่คือมีดบินเหรอ อืม ชื่อของพวกมันคือ ดาวหางโบยบิน ดาวหางโบยบินไม่ใช่มีดบินธรรมดาทั่วไป หลังจากถูกปาออกไป มันจะถูกละลายอย่างสมบูรณ์โดยไม่ทิ้งร่องรอย นอกจากนี้ยังใช้ไม่มีวันหมด เอาดาวหางโบยบินไว้ในที่ที่เธอซ่อน พอเวลาต่อสู้เธอก็จะสามารถเรียกมันออกมาได้ ในตอนที่เธอใช้มันให้ใส่พลังลงไปในมีด ขอแค่พลังของเธออยู่ในมีด มีดบินซึ่งเป็นบรรจุพลังก็จะใช้งานได้ตลอดไม่มีวันหมด แต่ว่าที่ซ่อน เรื่องแค่นี้เธอไม่รู้จักคำนวณงั้นเหรอ ฉันจะสอนเองก็แล้วกัน จำคาถาง่ายๆไว้แล้วกัน วันที่สอง โอเค ต่อไปให้ใช้พลังของมนทรา มนจันทราลงไปในมีด พลังของมนจันทราเหรอ วันที่สาม เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนี่ ขอบคุณนะคะ ฉันจะตั้งใจฝึกซ้อมค่ะ เมื่อก่อนฉันก็เคยใช้ธนูมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ฉันชอบดาวหางโบยบินมากกว่า เจ้านี่เคยเป็นอาวุธของแวมไพร์ อ่า ไม่สิ เผ่าโลหิตเหรอคะ เป็นอาวุธของนักล่าแวมไพร์นะ เมื่อหลายปีก่อนนักล่าแวมไพร์หาเรื่องพวกเรา เพราะงั้นก็เลยถูกคนในตระกูลเราฆ่า อย่างนี้นี่เอง โชคชะตาที่มันแปลก โชคชะตานี่มันแปลกจริงๆ ตอนที่เข้าร่วมองค์กรแวมไพร์ ทำไมเราถึงคิดไม่ออกกันนะ เราในตอนนี้กำลังอยู่ในบ้านของแวมไพร์ แถมยังใช้อาวุธของนักล่าแวมไพร์จากพวกเขาด้วย ฮึ ไม่ชอบเอาซะเลย ทำไมพี่เก้อเฉินจะต้องอยู่กับยายนั่นด้วย โรงเรียนคาเลม ไปเก็บข้าวของที่หอพักเธอเถอะ ฉันเกรงว่าพวกเราจะต้องไปนานแล้วล่ะ ห้องของฉัน ถ้างั้นของของฉันจะต้องย้ายไปไหนล่ะ เอ๊ะ ข่าวด่วนข่าวด่วนหัวหน้าห้องกับยายประหลาดนั่นกลับมาด้วยแหละ ว่าไงนะ ทำไมหัวหน้าห้องถึงอยู่กับยายนั่น หรือว่าช่วงที่เขาหายไป พวกเขาจะอยู่ด้วยกัน อ่อยหัวหน้าติดด้วยเหรอ น่าเกลียดจริงๆ ทำไมยายนั่นถึงเปลี่ยนไป ผ้าพันแผลไปไหนล่ะ ศัลยกรรมมาเหรอ อ่า <laughs> เก้อเฉินกลับมาแล้วเหรอ ทำไม ทำไมนายถึงอยู่กับยายนั่นล่ะ ไม่ใช่เรื่องของเธอสักหน่อย ฉันกับไวโอเลตจะไม่อยู่สักพักแล้วฉันก็จะลาผู้อำนวยการ เรียบร้อยแล้ว ฮะ ไปด้วยกัน ช่วงที่ฉันไม่อยู่นี่ เธอก็ช่วยรับหน้าที่หัวหน้าห้องแทนฉันด้วยล่ะ นี่มันหัวหน้าห้องต้องไปที่หอกับยายประหลาดนั่นด้วย บ้าจริง เสร็จหรือยัง ค่ะ ให้ฉันช่วยไหม ไม่เป็นไรค่ะ ฉันถือเองได้ ที่ข้อมือนั่นคืออะไร มันเป็นสร้อยคอข้อมือที่หมิงชิงเหยียนให้มานะคะ ไม่เห็นจะสวยเลย ทิ้งไหม ทิ้งมันไปซะดีกว่า เอ๊ะ แต่ว่าฉันชอบนี่คะ เพราะว่าชอบถึงได้ใส่มันไง ฮึ มิตรภาพของพวกอ่อนแอ ก่อนหน้านี้เธอกับเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ว่ายังไงฉันก็ ฉันก็คิดถึงเขานี่คะ อยากรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนและเขาเป็นยังไงบ้าง ถ้าหากคุณรู้อะไรเกี่ยวกับเขาบ้างสักนิด ช่วยบอกฉันด้วยเถอะค่ะ ฉันไม่รู้ เธอก็คิดซะว่าเขาตายไปแล้ว แล้วลืมเขาซะเถอะ ร้องไห้งั้นเหรอ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยู่ตรงนั้น ดูเหมือนว่ายายนั่นจะย้ายบ้านแล้วหัวหน้าห้องก็พาเธอมา ให้ตายสิ มานี่ เอ๊ะ ไปไหนคะ กระเป๋าฉัน หายไปไหนแล้ว นี่ มันสัมภาระของไวโอเลตนี่ แปลกจัง ทำไมถึงทิ้งไว้ตรงนี้ล่ะ ห้องเก็บของ เพราะเสียเลือดมากไปงั้นเหรอ แต่ว่าเขาไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย เวียนหัวจังนี่เรากำลังจะตายแล้วเหรอ ค่อยๆปล่อย เฮ้ ไม่ขยับเลย ตายแล้วเหรอ ไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆ ก็อยากจะดื่มเลือดเธอ เธอสัญญากับฉันแล้วไม่ใช่เหรอ ขอแค่ฉันต้องการ เธอก็จะให้ฉันดื่มได้ตลอดนี่ เวทตอนนี้ฉันต้องการเลือดเธอ ต้องการเลือด เจ็บจัง นี่เรายังมีชีวิตอยู่ เรากลับมาได้ยังไงนะ หัวของฉันหมุนร่างกายก็เจ็บ คราบเลือด รอยกัดพวกนี้ เรายังคงจำภาพนั้นได้ ภาพที่เขาฝังเขี้ยวลงไป มันช่างแตกต่างจากครั้งแรกที่ทั้งสุภาพและอ่อนโยน ถึงแม้ว่าปกติเขาจะดูสุภาพและอ่อนโยนใจดี แต่เราจะลืมไปไม่ได้ว่าเขาเป็นแวมไพร์ น่ากลัวโหดร้ายและแตกต่างจากพวกเรา